สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ 29 แล้วนะคะทุกท่าน ทรค2567 นะคะ วันนี้ก็นำแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูเลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มานี้นะคะ ก็เข้าดีนะคะงวดที่แล้วแอดก็เห็นไม่ได้ลงให้ก็เพราะว่าไม่เชื่อนะคะ ก็วันนี้ก็นำมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน มาดูเลขมีที่มานะคะทุกท่าน เลขมีที่มานี้นะคะมาจาก รายแคทนะคะของมีชื่ออยู่นะคะแต่แอดก็จำไม่ได้นะคะงวดที่แล้วเข้านะคะทุกท่าน863 63นะคะเข้านะคะทุกท่านแอดก็เห็นนะคะไม่ได้ลงให้นะคะ ก็ มาดูมาตามต่องวดนี้นะคะทุกท่าน ตามต่องวดนี้นะคะ2 มกราคม 2568 นะคะก็เด่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะมี3ตัวนะคะเข้า3ตัวดีนะคะทุกท่าน งวดนี้นะคะ ก็นำมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน เขียนให้แล้วในนี้นะคะตัวใหญ่ๆ2 มค 2568 เลขมีที่มานะคะ690 380 938นะคะ2ตัวก็68 67 92 38 90 72นะคะทุกท่านก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะก็คนหาเลขก็หามาตรงไหนเด็ดๆเข้าๆดังๆก็หามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน จัดไปนะคะงวดที่แล้วเข้า63 863 499 863 396นะคะ369งวดที่แล้วเข้า863นะคะทุกท่าน ก็มาดูนะคะของ โค้งสุดท้ายของอ.พานทองนะคะทุกท่าน เปลี่ยนลมเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะอ.พานทองเด่นมาแล้วโค้งสุดท้ายนะคะ เม็ดเดียวนะคะทุกท่าน2 มค 2568 วิ่งบน8 3ตัวบน680เม็ดเดียวนะคะล่าง19นะคะ เลขติดบลนะคะ678นะคะทุกท่าน678เลขติดนะคะทุกท่านเลขติดบนล่างนะคะอ.พานทองก็ฟันโค้งสุดท้ายมาให้แล้วนะคะทุกท่าน มาตามต่อตามดูเลขปฏิทินนะคะทุกท่านเข้าดีเหมือนกันนะคะปฏิทิน คำชะโนดนะคะฉบับนี้นะคะเด่น2และ4นะคะ2 7 4 7 2 8 4 8 2 9 4 9นะคะ2 มค 2568นะคะทุกท่าน ปฏิทินคำชะโนดนะคะ มาดูแอดแสงเดือนนะคะเด่นบนมาแล้วนะคะทุกท่านเด่นบนแอดแสงเดือนนะคะชุดบนนะคะชุดล่างแอดลงให้ไปแล้วนะคะ02 03 06 5 51 96 24 97 94 นะคะของ ชุดเตะ บนนะคะของแอดแสงเดือนนะคะทุกท่าน มาตามต่อนะคะเลข แอดยังไม่ได้ลงให้นะคะของเลขล่างนะคะของเจ๊เอี้ยงปล่อยออกมาเมื่อวานนี้นะคะ แอดก็ ไปได้มาก็เอามาฝากนะคะ21 24 28 14 11 18 กัน29นะคะเจ๊เอี้ยงฟันไปที่28นะคะทุกท่านแกกลมให้ที่28นะคะเม็ดเดียวนะคะกัน29ด้วยนะคะแกบอกนะคะทุกท่านชุดล่างนะคะ มาตามต่อนะคะของ เลขใบนี้นะคะ ลับสายทหารนะคะก็2 มค 2568นะคะ ก็723นะคะ723 724นะคะ725 23 24 25นะคะ91 92 95 97 98นะคะทุกท่านก็เป็นแนวทางนะคะทุกท่าน ชุดใหญ่ไฟกระพริบก็723 23 27 37 92นะคะสำหรับเลขลับสายทหารนะคะทุกท่าน มาดูของกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชรนะคะก็งวดก่อนก็เข้านะคะ2 มค 2568 วันนี้เอามาฝากนะคะนิดนึงนะคะ10 16 19 06 09 69นะคะทุกท่าน มีแค่5หางนะคะ10 16 19 06 09 69นะคะทุกท่าน กระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแก่ทุกกดติดตามนะคะก็คอยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ